กางเกงเป้ายาวอันชื่อว่าเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวสำหรับช่างหลายคนใช่ไหมคะ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่ากางเกงที่มีปัญหาพวกเป้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้ายาวเกินไปหรือว่าเป้าตื้นเกินไปนะคะ เวลาที่เราแก้เนี่ย บางทีหลังจากแก้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีผลกระทบกันกับต้นขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาเนาะ หลังจากที่เราค่ะเก็บเป้าขึ้นหรือว่าขยายเป้าค่ะ ให้มันยาวลงมา เนื่องจากว่ามันจะมีข้อจำกัดที่เชื่อมกันหลายอย่างนะคะ ทีนี้ค่ะในคลิปนี้เนี่ยอาณาจะเอาวิธีการนะคะ แก้ไขนะคะ เป้ายาวเนี่ยค่ะ เก็บให้ตื้นขึ้น แต่ว่าวิธีการเนี่ยเราจะทำการคว้านขึ้นไปนะคะ ตัดคว้าน ข้อจำกัดของการทำวิธีนี้นะคะ ก็คือขานะคะ ขากางเกงนะคะ หรือว่าช่วงสะโพกอะไรพวกนี้จะต้องหลวมเท่านั้นนะคะ ขาแล้วก็สะโพก ต้องหลวมเท่านั้นนะคะ อันนี้ย้ำเลย ต้องหลวมเท่านั้นถึงจะแก้วิธีการคว้านได้ เพราะถ้าเกิดเราค่ะแก้วิธีการนี้ส่วนของต้นขานะคะ ผ้าเนี่ยจะถูกกินเข้าไปด้วย ฉะนั้นค่ะจะต้องหลวมมากกว่านะคะ อันนี้ย้ำเลยนะ มากกว่า 2 นิ้วขึ้นไปถึงจะแก้วิธีการนี้ได้นะคะ ไม่อย่างนั้นค่ะเกิดปัญหาแน่นอนหลังจากแก้เนาะ อ่ะทีนี้ค่ะ เรามาดูวิธีการคว้านบ้างว่ามันจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะ หน้าตาของกางเกงที่เป็นฝั่งด้านหน้าใช่ไหมคะ เวลาที่เราวางกางเกงเนี่ย วางแบกับพื้นค่ะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ ให้เรานะคะ กลับตะเข็บออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เอาขาข้างนี้ค่ะ สอดเข้าไปขาอีกข้างหนึ่ง หน้าตามันจะได้เป็นแบบนี้ นะคะ หน้าตามันจะได้แบบนี้ สอดขาข้างหนึ่งค่ะ เข้าไปในขาอีกข้างหนึ่งจะได้หน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้ค่ะ มาดูกันว่าตำแหน่งของเป้าเนี้ย อันนี้คือปัญหาเป้ายาวใช่ไหมคะ อันนี้คือตำแหน่งของเป้าเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ เป้ามันยาว ทีนี้ค่ะ เราจะเก็บเป้าตัวนี้ให้มันตื้นขึ้นมา คือไม่แนะนำว่าเก็บเยอะนะคะ เต็มที่เนี่ยขอไม่เกินสักนิ้ว นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งก็พอค่ะ ถ้ามากกว่านั้นน่ะ ทรงเสียแน่นอน ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีแบบข้อจำกัดหลายอย่างเนาะ ทีนี้ค่ะ พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าตำแหน่งเป้าเนี่ยมันคือส่วนนี้เนาะ การที่เราจะเก็บอะค่ะ ให้มันสูงขึ้นมาเนี่ย ก็คือมันจะต้องสูงขึ้นมาประมาณนี้ นะคะทีนี้ค่ะ วิธีการก็คือให้เราวัดเลยนะคะ สมมติว่าเราได้รับโจทย์ว่าเราจะเก็บเป้าขึ้นนะคะ อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ สมมตินะ ก็ให้วัดจากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป้าเดิมตรงนี้ค่ะ วัดขึ้นมาเลย 1.5 ตรงนี้นะคะ 1.5 นิ้ว วัดขึ้นมาก็จะได้เส้นนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ พอเราได้เส้นนี้มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองดูก่อนว่าตัวนี้นะคะลูกค้าต้องการที่จะเก็บความกว้างของขาเพิ่มด้วยไหม เพราะว่าอย่างที่อันนะคะขอย้อนกลับไปในตอนแรกว่าตัวนี้มันมีข้อจำกัดหลายอย่างกางเกงตัวนี้จะต้องหลวมเท่านั้น ลองคุยกับลูกค้าว่าเขาจะเก็บขาด้วยไหมถ้าเกิดว่าเขาต้องการเก็บขาเข้าด้วยค่ะก็ให้เรานะคะส่วนนี้คือขาด้านใน ส่วนนี้นะคะขาด้านในนี่ค่ะ เรานะคะก็เก็บไล่ลงมาแบบนี้เลยอันนี้คือกลางเป้านะคะคือส่วนนี้ นี่ค่ะ เรานะคะก็ใช้บรรทัดค่ะขีดแบบนี้เลย ขีดโยงนะคะ อยู่ที่ว่าเขาต้องการเก็บขาไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการเก็บขาค่ะก็ให้โยงเส้นจากตรงนี้ขึ้นมาได้เลย ตรงนี้นะคะใช้บรรทัดตรงก่อนแล้วก็แต่งเส้นนะคะด้วยไม้โค้งนิดหน่อยค่ะตรงช่วงนี้ นะคะมันก็จะทำให้เป้าเนี่ยค่ะตื้นขึ้นแต่ทีนี้วิธีการนี้ค่ะต้องระวังมากๆนะเส้นจะต้องสวยและถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะเก็บขาเข้าด้วยส่วนมากจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องการเก็บขาแล้วเราค่ะเฉียงเส้นแบบนี้ถ้าเส้นไม่สวยค่ะทรงกางเกงอาจจะเสียก็ได้ลองสังเกตดูนะคะเห็นไหม เนี่ยค่ะพอมันกลายเป็นเส้นนี้เสร็จปุ๊บอะ เนี่ยค่ะตรงช่วงตรงนี้มันเหลือน้อยมากๆทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าเขาเก็บขาด้วยเนี่ยคืออันนี้จากของเดิมเป็นอย่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าเขาค่ะเก็บขาเข้าด้วยแล้วก็จะได้ไล่ตรงนี้ค่ะขาเข้าไปด้วย ความยาวของเป้าตรงนี้ค่ะมันจะได้ใกล้เคียงกันกับของเดิม นะคะเห็นไหมคะ นี่หลังแก้นะคะก็จะได้แบบนี้ทรงจะไม่เสียด้วยอันนี้นะคะสิ่งที่ต้องย้ำก็คือต้องหลวม นะคะแล้วก็ลองถามลูกค้าก่อนค่ะว่า เก็บขาด้วยไหมคะ ถ้าเกิดเก็บขาด้วยนะคะทรงก็จะสวยนะคะอันนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญลองคุยกับเขาในตอนแรกก่อนที่จะแก้เนาะเนี่ยค่ะพอหลังจากที่เราค่ะ วัดขึ้นมาเสร็จนะคะก็ขีดเส้นค่ะขีดเส้นไล่มาเลยแล้วก็เดินเส้นเย็บนะคะแล้วก็พ้งริมค่ะ นะคะ อ๋อทีนี้ค่ะทุกคนอันลืมไปกางเกงมันจะไม่ได้เหมือนเสื้อเนาะ ทีนี้ค่ะพอหลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ พอเราขีดเส้นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเราก็แบกกางเกงออกมาก่อนให้มันได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มันยังเดินเส้นเย็บไม่ได้นะเพราะขาตอนนี้ค่ะมันถูกประกบกันอยู่ใช่ไหมคะก็พอหลังจากที่ขีดเส้นค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แบกกางเกงนะคะให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะก็เดินเส้นเย็บส่วนของตรงนี้ ส่วนของขากางเกงตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ มันก็คือหลังแก้เนี่ยก็คือจะได้แบบนี้เลยแล้วก็เป้าเนี่ยค่ะจะตื้นขึ้นทีนี้ค่ะอันขอย้อนกลับไปนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพ โดยรวมนะคะก็คือส่วนของตรงนี้ใช่ไหมคะจากเป้ามันอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เป้าอยู่ตรงนี้ทีนี้ค่ะลองสังเกตดูว่าส่วนของตรงนี้ ผ้าที่เราตัดออกไปนะคะ อันนี้คือส่วนที่ผ้าที่ตัดออกไปแล้วมันจะหายฉะนั้นนะคะถ้าหากว่ากางเกงตัวนี้ มันใส่แล้วพอดีตัวถ้าเกิดว่าเราค่ะตัดผ้าส่วนนี้ออกไปผ้าจะเหลือแค่ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้แหละจะเป็นปัญหาก็คือลูกค้าจะใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราตัดผ้าของเขาทิ้งอย่างที่บอกไปค่ะย้อนกลับไปก็คือกางเกงเนี่ยถ้าหลวมจะไม่มีปัญหาถึงแม้เราตัดตรงส่วนนี้ออกไปเขาก็ยังจะใส่ได้อยู่ นะคะ วิธีการนี้ก่อนที่จะแก้เนี่ยก็วัดต้นขาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ นะคะ วัดต้นขาให้ชัวร์ก่อน วัดต้นขาเขาเท่าไหร่หลังจากแก้มันจะได้แบบไม่เป็นปัญหาทีหลังนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิธีการแก้ไขกางเกงที่ เป้าเนี่ยค่ะมันยาวเกินไปและเราค่ะทำการตัดคว้านนะคะขึ้นไปก็มีวิธีการประมาณเท่านี้ค่ะ